สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่างเลคลิปนี้นะคะ ช่างเลมาแบ่งวิธีนะคะ ช่างเลจะมาแบ่งปันเทคนิควิธีการนะคะ แบ่งผมนะคะ เวลานะคะ นักเรียนไดผมนะคะ หรือเก็บผมนะคะ ช่างเลก็นะคะ มาแบ่งปันเทคนิคนะคะ การเก็บแบบนี้นะคะ เก็บผมนะคะ ง่ายและอย่างหนึ่งการทำงานของเราก็ค่อนข้างที่จะไวด้วยนะคะ วิธีก็คือการแบ่งผมนะคะ แบบนี้เลย อ่า มาดูเทคนิคนี้กันนะคะ หมุนผมนะคะ เสร็จแล้วเอาผมช่วงปลายนะคะ เหน็บขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บเหน็บแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม สวยงามนะคะ แล้วก็ทำงานง่ายด้วย และทำงานไวด้วยนะคะ วิธีการแบ่งผมนะคะ ไดหรือทำเคมีแบบนี้นะคะ ส่วนมากนักเรียนจะชอบหมุนนะคะ แล้วก็เหน็บไปแบบนี้ เห็นไหม เวลาเหน็บแบบนี้มันจะดูไม่เรียบร้อยแล้วปลายผมนะคะ มันจะหล่นลงมาแล้วเวลาเราไดผมช่อต่อไปเนี่ย มันจะเกะกะแล้วหล่นร่วงมานะคะ มันก็จะดูงานเราไม่สวยแล้วไม่เรียบร้อย วิธีการแบ่งนะคะ ผมเก็บวิธีการเก็บง่ายๆนะคะ หมุนนะคะ เสร็จปุ๊บเอาผมปลายผมนะคะ เก็บด้านในแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ชั้นต่อไปเหมือนเดิมค่ะ เราก็แบ่งแบบนี้นะคะ เก็บแบบนี้แล้วก็หมุนนะคะ ทวิสสองสามรอบ แล้วก็เอาปลายผมเก็บด้านในนะคะ แล้วก็เหน็บช่อต่อไปแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม มันก็จะดูการทำงานง่าย ช่อต่อไปเราก็แบ่งแบบนี้เลยนะคะ เก็บแบบนี้เลยนะคะ ทวิสนะคะ สองสามรอบ เอาปลายผมเก็บไว้ด้านในนะคะ แล้วก็เหน็บขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะดูงานของเรา การเก็บผมก็จะดูงานของเราเรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราไดผมให้ลูกค้านะคะ หรือทำงานเคมีก็จะดูไม่ยุ่งยาก แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดหัวใจนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่างเลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ